สวัสดีครับผมวันนี้ผมช่างวัดชัยโยนะครับผมมื้อนี้ผมก็ได้มาส่งเครื่องสีข้าวคุณพ่อยังครับ
พองาม
คุณพ่องามอยู่
ไหลทอ
อยู่สำโรงเนาะครับผม
อยู่บ้านโนนสว่าง
บ้านโนนสว่างเนาะครับอ่ะเป็นไงครับคุณพ่อครับไอ้ในเครื่องรุ่นไทเทเนียมโปร ตอบโจทย์คุณพ่ออยู่บ่ครับ
เอ่อ ตามที่เบิ่งๆที่ อันนี้ก็ตอบโจทย์ดีอยู่
พอสั่งซื้อในช่องทางใดครับกับตัวเครื่องสีข้าว
ก็ ยูทูบครับ
อ๋อ
YouTube
คุณพ่อเบิ่งใน YouTube เนาะครับผม
แม่น
อ๋อ สำหรับลูกค้าที่สนใจในเครื่องสีข้าวเนาะครับเอ่อมื้อนี้ผมก็ได้มีบริการจะส่งฟรีมีเงินปลายทางทั่วประเทศลูกค้าแล้วก็มีทางโซนภาคอีสานเนาะครับผมก็ได้มีทีมงานช่างมาจัดส่งถึงหน้าบ้านของคุณพ่อคือผมมาส่งคุณพ่ออยู่ อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนี่ครับที่โลกนะบ่ ตัวนี้มันเป่าแกบออกมาบ่
เป็นห้ำบ่เหมือน
เป็นทำละเอียดเลยครับ
ไปเป็นห้ามออน
ครับ
สอบละร้อยบ่
เขาคู่เดียวก็ห้ามได้
แดดดี
<laughs> เขาหนึ่งสอบห้ำก็ได้หนึ่งสอบครับ
โอ้